เป้ยปานวาดตอบกลับอย่างไว สามีโผล่คอมเมนต์กลางไอจีลงรูปไม่สงสารกันเลย ถึงแม้นานๆจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งตามประสาคู่สามีภรรยาให้แฟนคลับได้เห็นสักที แต่เป้ยปานวาดและป๊อบนิธิก็ไม่ทำให้ต้องผิดหวังเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเซตภาพถ่ายล่าสุด ที่นางร้ายตัวแม่นำมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรม @ppanwat เพื่อแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขให้แฟนคลับ และเพื่อนพ้องคนบันเทิงได้ส่องความน่ารักของสมาชิกครอบครัวบุญยรัตน์กลิน ขณะรวมตัวกันเล่นน้ำในวันหยุดพักผ่อน แต่ทว่านอกเหนือไปจากโมเมนต์ดังกล่าว ให้เราได้เห็นแล้ว งานนี้ก็ยังมีเหตุให้ป๊อบนิธิต้องคอมเมนต์ความในใจส่งตรงไปถึงภรรยาสุดที่รักด้วยเช่นกัน ซึ่งมีใจความว่ารูปไม่สงสารกันบ้างเลย ขณะที่เป้ยปานวาดหลังจากได้รับ feedback เจ้าตัวก็ได้ตอบกลับถึงสาเหตุที่เลือกภาพเซตนี้มาโพสต์ลงโซเชียลว่าก็ลูกน่ารัก โดยมีแฟนๆเข้ามากดไลค์ให้กับความมุ้งมิ้งและสไตล์การหยอกล้อของทั้งคู่อย่างล้นหลาม แถมยังบอกอีกด้วยว่าสมาชิกบ้านบุญยรัตน์กลินน่ารักทั้งครอบครัวจริงๆ ขอขอบคุณภาพเป้ยปานวาด ป๊อบนิธิ น้องโปรดน้องปาลิน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ